อ่ะ ไม่เป็นไร พูดเสียงดังหน่อยก็ได้ วัตถุก้อนหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที ก็แสดงว่าความเร็วต้น u เท่ากับ 20 เมตร ต่อวินาที ที่จุด start t เป็นเท่าไหร่นะ t เป็น 0 นะครับ วัตถุเพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็วนะครับ ข้อกอนะครับ ข้อกอ วัตถุเพิ่มความเร็ว 4 เมตรต่อวินาทีทุกๆวินาที แสดงว่า a เท่ากับเท่าไหร่ครับ a เท่ากับ 4 เมตร per sec square นะครับ มาถึงตรงนี้ เวลา t เท่ากับ 10 โจทย์ถามว่าความเร็ว v เท่ากับเท่าไหร่ s เท่ากับเท่าไหร่ เราทำได้ง่ายๆก็คือ v เท่ากับ u บวกด้วย at v จะเท่ากับ u คือ 20 บวกด้วย a คือ 4 t ก็คือ 10 v จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 60 เมตรต่อวินาที แค่นี้เองจบแล้วครับ ถามว่า s จะเท่ากับเท่าไหร่ ระยะทางไปได้เท่าไหร่ s จะเท่ากับ ut บวกด้วย1ส่วน2 at กำลัง2 s จะเท่ากับ u คือเท่าไหร่ 20 t อีกเท่าไหร่ครับ t อีก 10 นะฮะ t อีก 10 บวกด้วย1ส่วน2 a คือ 4 t กำลัง2ก็คือ 10 ยกกำลัง2มันก็คือ 200 บวกกับอีกเท่าไหร่ครับ บวกกับอีก 200 เท่ากับ 400 เมตร จบแล้วครับ อันนี้ของข้อเลยนะ ข้อกอนะครับ ข้อกอตอบเท่าไหร่นะ 60 เมตรกับ 400 เมตร ทีนี้มาดูข้อขอ ความเร็วต้นเท่าเดิม แต่ว่าลดลงอัตรา 4 เมตรต่อวินาที ทุกๆวินาทีนะครับ มาดูรูปข้อขอนะครับ มาดูข้อขอไข่นะฮะ ก็เหมือนเดิม วัตถุวิ่งเป็นเส้นตรง โอเค ความเร็วต้นเท่าไหร่ ความเร็วต้น u เท่ากับ 20 เมตร per second เขาบอกว่ามันมาหยุดตรงนี้ v เท่ากับ 0 v เท่ากับ 0 a เท่ากับเท่าไหร่นะครับ a เท่ากับลบ4เมตร per sec square นะฮะ ถามว่า s จะเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมถามว่าวัตถุจะไปได้ไกลจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่มาดูนะครับ เราก็ลากเส้นไป ใช่ไหมฮะ u เท่ากับ 20 u เท่ากับ 20 เมตร per sec v เท่ากับเท่าไหร่ v เท่ากับ 0 a เท่ากับลบ4เมตร per sec square เราก็บอกว่างั้นก็ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกด้วย 2 as ใช้สูตรที่ 3 นะครับ สูตรที่ 3 มีแค่ 3 สูตรนะครับ v กำลังสองเป็น 0 จะเท่ากับ 20 ยกกำลังสองบวกด้วย 2 a คือลบ4นะครับ แล้วก็ s เราจะได้ว่า 8s 8s หรือ 8s ใช่ 8s จะเท่ากับ 400 เพราะฉะนั้น s จะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 50 เมตรนะครับ 50 เมตร ก็หารกันเฉยๆแค่นั้นเอง จบแล้วครับ แค่นี้เอง ฟิสิกส์ไม่ยากนะครับ ขึ้นต้นดีๆ แล้วมันจะไปต่อได้ดีนะครับ โอเคนะ